ไข่นี่จะฟองละสี่บาทแล้วเหรอ
ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว
สามบาทแปดสิบตังค์
ค่ะ
โอ้โห
ไข่ขึ้นอีกแล้ว โอ้โห นี่อะไรดอกเบี้ยก็ขึ้น
ครับ
ไข่ไก่ก็จะขึ้น ค่าไฟนี่ก็กัดฟันกดให้เพดานต่ำสุดๆแล้วนะ แต่ก็ทำได้
ก็ก็สี่บาทกว่า
ก็สี่บาทกว่าอยู่ดีอะลองไปดูหน่อยค่ะ
อ่า
ราคาไข่ไก่ เครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไข่ไก่สี่แห่ง สหกรณ์ผู้เลี้ยงไข่ไก่แปดริ้วจำกัดนะคะ รวมไปถึงสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูน และสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ลุ่มแม่น้ำน้อยจำกัดค่ะ รวมไปถึงสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ชลบุรีได้ออกประกาศราคาแนะนำไข่ไก่คละหน้าฟาร์มเกษตรกรตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ไข่จะอยู่ที่ฟองละสามบาทแปดสิบสตางค์ปรับขึ้นมานะคะ จากเดิมอยู่ที่ฟองละสามบาทห้าสิบสตางค์ก็คือขยับขึ้นมาสามสิบสตางค์ต่อฟอง
ครับ
แต่ถ้า ซื้อเป็นแผงเลยอ่ะก็จะอยู่ที่แผงละเก้าบาท
โอ้โห
ทั้งขายปลีกและขายส่ง
คือแต่ก่อนนะนึกอะไรไม่ออกกินไข่
ประหยัดไง
ไม่รู้จะนึกเมนูอะไรกินไข่เนี่ยง่ายๆเดี๋ยวนี้
เราก็จะคิดว่าประหยัด
เดี๋ยวนี้พอนึกถึงไข่เฮ้ยต้องคิดอีก
เออ
ดีไหม
บางคน
หรือมีอย่างอื่นอีกไหม
บางคนบอกว่าเออไม่ซื้อกับข้าวอย่างอื่นแล้วกินไข่อย่างเดียวสองฟองนี่อาจจะต้องลดเหลือฟองเดียวแล้วนะ
ก็ใช่ไง
อืม
นี่ฮะขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไข่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่าไฟอ่ะ
ค่าไฟเนี่ยนะก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นที่ท่านนายกบอกว่าคือถ้าเกิดขึ้นไปถึงสี่บาทยี่สิบสตางค์เนี่ยโอ้โหประชาชนไม่ไหวหรอกตาย
แล้วกฟผ.ก็บอกเขาหนี้เป็นแสนล้าน
อืม
ถ้าไม่ขึ้นค่าไฟเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้
เพราะฉะนั้นทางกระทรวงพลังงานก็พยายามพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็กดเพดานให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้แล้วนะคะตัวเลขล่าสุดที่ออกมาวันนี้คุณคมกฤษตันตรวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานในฐานะโฆษกกกพบอกว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบค่า เอฟ ที ในงวดเดือนมกราคมถึงเมษายนหกเจ็ดอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเจ็ดสอง สตางค์ต่อหน่วยเพราะฉะนั้นถ้าคำนวณออกมาเป็นค่าไฟเนี่ยจะอยู่ที่ สี่บาทสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าเกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน
นี่คือกดแล้วใช่ไหม
กดแล้วเต็มที่ได้เท่านี้ตอนแรกเนี่ยที่มีข่าวออกไปเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณสามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์แต่ก็ไม่น่าจะไหวไง
อ่าซึ่งถามว่าสี่บาทสิบแปดสตางค์เนี่ย ใช้ต่อเดือน ลองตีคำนวณดูนะทีมข่าว
ค่ะ
พี พี ที วี ก็ลองคำนวณดูง่ายๆ เพื่อท่านผู้ชมเข้าใจนะครับถ้าเดิมท่านผู้ชมใช้ไฟเนี่ยสี่ร้อยหน่วย
อืม
ก็บ้านธรรมดาเนี่ยนะ
ค่ะ
สามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ ท่านจ่ายค่าไฟเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท
อ่ะก็ตีตีสักพันแปดนะอืม
อ่าแต่ถ้าใช้ เรทนี้นะสี่บาทสิบแปดสตางค์ต่อหน่วยถ้าท่านใช้สี่ร้อยหน่วย เดือนหนึ่งท่านต้องจ่ายเพิ่มมาอีกเกือบร้อยบาทนะ
โอ้คือถ้าเอาตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยก็เจ็ดสิบเจ็ดบาท
ท่านต้องจ่ายค่าไฟ หนึ่ พันแปดร้อยสี่สิบสอง บาท
อ่า
ขึ้นมาอีกเจ็ดสิบเจ็ดบาทใช้ไฟเท่าเดิม
ค่ะ
แต่ท่านจ่ายเงินเพิ่มอีกเจ็ดสิบเจ็ดบาท
คือช่วงหน้าหนาวแบบนี้อากาศถ้าฤดูหนาวอากาศมันไม่หนาวหรอกนะ แต่ว่าถ้าเรามองว่าตอนนี้อากาศไม่ได้ร้อนจัดมาก
ครับ
เราจ่ายอยู่ประมาณเฉลี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง บาท คือเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบเจ็ด บาทใช่ไหม แล้วลองคิดถึงหน้าร้อน ช่วงเมษาช่วงพีคๆอ่ะ
อ่า แล้วท่านอย่าลืมนะไข่ก็ขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหม ท่านมาสิ้นเดือนเอาดูดอกเบี้ยเงินกู้บ้าน ขึ้น
ขึ้นอีก อืม
มันขึ้นทุกอย่าง ยกเว้นค่าแรง
ค่าแรงเท่าเดิม
ซึ่งคุณคมกฤษบอกนะครับว่า จริงๆเนี่ย ที่ประกาศมาเนี่ยมันลดจากที่เคยประกาศไว้นะ
อืมอืม
ถูกไหม
อืม
มันลดลงนะแต่ท่านก็บอกนะครับว่าต้นทุนค่าไฟในระยะต่อไป
ค่ะ
มันจะอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะ มันจะขึ้นกับราคาและปริมาณก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลัก เพราะฉะนั้น กกพ.ยังต้องติดตามการส่งก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยและการส่งก๊าซธรรมชาติจากแหล่งในเมียนมาอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มีการจัดหา แอล เอ็น จี เพิ่มเติม สอดคล้องกับความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติในประเทศนอกจากนี้ ราคาค่าไฟยังต้องคำนึงถึงภาระ เอฟ ที คงค้างที่ต้องส่งคืนกฟผ.
ค่ะ
และปตท.ในระยะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยถึงบอกว่าปตท.เขาบอกว่าเขามีหนี้เป็นแสนล้าน
อืม
ทางกกพ.บอกต้องคิดถึงหนี้ของกฟผ.เขาด้วย
อ่า
นี่ฮะเพราะฉะนั้น สุดท้ายเลย อยากเรียกร้องให้ ประชาชนใช้ไฟอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
เพื่อลดการนำเข้า แอล เอ็น จี และลดความผันผวนของราคาพลังงาน
ค่ะ
นี่ล่าสุด โอ้โห
พาเหรดกันขึ้นทั่วหน้านะ
เออ